บุฟเฟ่ต์หม่าล่าที่คุ้มที่สุดในย่านบรรทัดทอง ทานได้ไม่อั้นไม่ว่าจะเป็นไส้เป็ดฟองเต้าหู้เส้นมันเทศหมูสไลด์ในราคาเพียง 219 ที่นี่เลยหม้อไฟอั่งเปา ร้านอยู่ตรงข้ามโลตัสพระราม1บอกเลยร้านนี้เต็ม10ไม่หักบรรยากาศร้านดีราคาถูกใช้วัตถุดิบมีคุณภาพ ไปลุยกันที่ร้านมีน้ำซุปให้เลือก 5 อย่าง วันนี้เราจัดมาเป็นน้ำซุปหม่าล่าน้ำดำและน้ำซุปกระดูกหมู บอกเลยเข้มข้นมากถูกใจเราสุดๆ ในส่วนของน้ำจิ้มเขามีบาร์เคาน์เตอร์ให้เลือกปรุงได้ตามใจชอบ แต่ให้เราแนะนำเลือกตามสูตรของทางร้านเลยแซ่บมาก เรายอมใจร้านนี้เลย ราคา 219 สั่งได้ไม่อั้น ไม่ว่าจะเป็นไส้เป็ดฟองเต้าหู้หมูสไลด์เส้นมันเทศผักสดของทะเลลูกชงลูกชิ้นของทะเลก็มีนะ เราชอบไส้เป็ดที่นี่มาก the best เลยไม่มีเหม็นคาวฟองเต้าหู้กับซุปหม่าล่านี่คือเข้ากันสุดๆนั่งทานได้แบบยาวๆถึง 90 นาที ราคา 219 บวกเครื่องดื่ม refill 39 บาท คุ้มแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวหม้อไฟอั่งเปาบรรทัดทอง การเดินทางมาก็ง่าย มีทั้งรถไฟฟ้าหรือจะขับรถมาเองก็ได้ ใครที่ขับรถมาเอง เราแนะนำจอดรถที่สเตเดียมวันได้เลย อย่าลืมมาลองกันนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน